สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นรายการค้าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะคะ โจทย์บอกว่าจ่ายหนี้ให้บริษัทโซฟาบางกอกจำกัดสำหรับ Invoice ตามใบรับวางบิลเลขที่อ้างอิง หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ โดยจ่ายเป็นเช็คเลขที่ สี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองเก้า ลงวันที่ สิบห้า ศูนย์สองห้าแปด จากบัญชีกระแสรายวันของบริษัทเลขที่ ศูนย์แปดหนึ่ง ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งสี่สองหกศูนย์ ขีดเจ็ด ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็ให้เราเข้ามาที่หน้าจอระบบโปรแกรมของเรานะคะ ให้เข้าไปที่ระบบเจ้าหนี้ค่ะ Workflow นะคะ ตรงนี้ก็ให้เราเลือกเป็นใบเสร็จสินค้ารหัส พี ไอ ค่ะ ค่ะ เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ สาขา ส่วนเล่มเอกสารก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบเสร็จจากเจ้าหนี้ค่ะ กดโอเคค่ะ ตรงนี้หน้าจอระบบก็จะขึ้นมาให้เราทำรายการเพิ่มนะคะ โดยการกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการค่ะ ค่ะ เลขที่เราจะไม่ใส่นะคะ ส่วนเลขที่อ้างอิงเราจะใส่เป็น หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ นะคะ Enter ค่ะ แล้วก็มาใส่ตรงวันที่นะคะ จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ห้าแปด ค่ะ ต่อไปชื่อผู้ขายหรือรหัสสินค้า ถ้าเกิดว่าเราจำไม่ได้ก็ให้เราใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ ในที่นี้ของเราก็จะเป็นของบริษัทโซฟาบางกอกนะคะ ให้เลือกเป็นโซฟาบางกอกค่ะ กดเลือกหรือ Enter นะคะ ระบบจะขึ้นถามว่าชื่อในรายงานภาษีใช้ชื่อภาษาไทย กด Yes ค่ะ ต่อมาให้ลงมาที่ค้นใบวางบิลนะคะ ให้เราเปลี่ยนจาก N เป็น Y ค่ะ ประเภทเอกสารเป็น พี แอล นะคะ ใบวางบิลระบบซื้อ เลขที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบวางบิลค่ะ ส่วนเลขที่ภายในตรงนี้ให้เราใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ระบบก็จะขึ้นมาให้เราเลือกหนึ่งรายการนะคะ ให้เราเอาเมาส์ไปติ๊กถูกที่หน้ารายการค่ะ แล้วก็กดเลือกหรือ Enter นะคะ เมื่อตรวจสอบแล้วว่ามีความถูกต้องให้เรากดโอเคยืนยันค่ะ ค่ะ ตรงนี้โปรแกรมก็จะดึงรายการมาให้เราสองรายการนะคะ ก็จะเป็นเลขที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เลขที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ค่ะ ต่อไปเราจะไปลงรายการจ่ายนะคะ อยู่ตรงด้านบนค่ะ ขวามือนะคะ ใกล้ๆกัน ตรงคอลัมน์แรกค่ะ ให้ใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นประเภทเอกสารธนาคาร ตรงนี้ถ้าให้เราใส่จุดค่ะ แล้วก็ Enter นะคะ ในที่นี้เราจะใช้เป็น ซี ดับเบิลยู นะคะ ก็คือถอนโดยเช็ควงเล็บเช็คจ่ายค่ะ กดเลือกหรือ Enter นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเลขที่เช็คค่ะ ใส่เป็น สี่ห้าหก เจ็ดหนึ่งสองเก้า ค่ะ เมื่อ Enter นะคะ จะสังเกตว่าระบบจะดึงรายการวันที่มาให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ให้เราไปใส่ตรงวันที่เช็คทับเอกสารทับบัตรเครดิตหรือ due date นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นวันที่ สิบห้าศูนย์สองห้าแปด ค่ะ ต่อมาตรงสมุดเงินฝากค่ะ ให้เราเลื่อนลงมาตรงสมุดเงินฝากนะคะ ให้ใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ ค่ะ ในที่นี้ของเราก็จะให้เราเลือกเป็นเลขที่ระบุไว้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งขีดหนึ่งขีดหนึ่งสี่สองหกศูนย์ขีดเจ็ด ค่ะ ให้เราเลือกได้เลยค่ะ เป็น ศูนย์หนึ่ง นะคะ กดเลือกหรือ Enter ค่ะ ตรงนี้ธนาคารก็จะขึ้นมาให้เราเป็น K-Bank นะคะ กสิกรไทยสาขารามคำแหงค่ะ มูลค่าเงินเป็น แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ เมื่อทำการเสร็จสิ้นแล้วให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะค่ะ ตอนนี้รายการก็จะขึ้นมาให้เราหนึ่งรายการที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้กด เอฟ สิบ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ รายการค้าก็ขึ้นมาให้เราตรวจสอบความถูกต้องนะคะ โดยเดบิตเจ้าหนี้การค้า แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท เครดิตเช็คจ่ายรอนำเงินเข้าบัญชี แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ เมื่อถูกต้องก็กด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ค่ะ หน้าจอก็ก็จะขึ้นถามว่าพิมพ์หรือไม่ ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์กด No ค่ะ หน้าจอโปรแกรมก็จะเคลียร์หน้าให้เราเพื่อบันทึกรายการอื่นต่อ แต่ในที่นี้เราจะไม่บันทึกแล้ว ให้กด Escape ออกนะคะ Yes ค่ะ รายการก็จะขึ้นมาหนึ่งรายการคือผู้จำหน่ายโซฟาบางกอกนะคะ ที่เราเพิ่งทำไปเมื่อสักครู่นี้ เราจะไม่ทำรายการบันทึกเพิ่มแล้วให้กด Escape ออกค่ะ กด Cancel นะคะ ค่ะ ตอนนี้รายการค้าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมของเราก็ทำการบันทึกเสร็จสิ้นแล้วค่ะ